เมื่อ multiverse แห่งจักรวาลอนิเมะปั่นป่วนก็ถึงเวลาหน้าที่ของราชาเกเรจอนดี้แห่งดาวจอนดี้เรนเจอร์ ผู้คุมชะตากรรมกาแล็กซี่ เป็นผู้จัดการเรื่องนี้ 24 ชั่วโมงใน map All Star Tower Defense กับการทำให้จักรวาลอนิเมะนั้นปั่นป่วนกว่าเดิมอีก จะสนุกแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง MAOKUMA ด้วย คลิปนี้ขอสัก 5,000 ไลค์แล้วกัน ไปดูกันว่าราชาเกเรจอนดี้นั้นจะทำอะไรในวันนี้ และเขาจะเกลือไหมนะ
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะท่านผู้ชมครับอยู่กับจอร์ดี้และลาวฮะกันใน All Star ฝากกดไลค์ถึง 3,000 ไลค์กันด้วย ไหนขอดูตู้นี้วันนี้มีตู้อะไรเจ๋งๆบ้างว้าว6ดาวตัวอะไรวะเนี่ยทำไมไม่เคยเห็นหน้าดำคร่ำเครียดมาเลยหน้าสุ่มมากเลยเนี่ยจัดหน่อยละกันเนื่องจากว่า gem เราเยอะเกินไปเป็นแสนเป็นล้านนะขอเลยละกัน ระหว่างที่สุ่มผมมีคำถามมาถามน้องๆนะครับเนื่องจากว่าอยากแจก Robux นะโอเคผมจะแจก gift card สัก 1,000 Robux ละกันผมจะถามน้องๆว่าคุณชอบตัวละครอะไรมากที่สุดในเรื่องบลีชเทพมรณะคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับใครคอมเมนต์ได้ดีนะฮะถูกใจผมจะสุ่มให้ไปเลย 1,000 Robux นะจ๊ะอ่ะมาดูกันต่อว่าดวงจอห์นดี้นั้นจะได้ไอ้บักหัวดำได้หรือเปล่านะเกลือแดก gaming แต่ก็ไม่มีอะไรหยุดดวงใจคนนี้ได้กูบอกเลยนะครับแป๊บเดียวเขาได้แล้วเอ้ยไม่การันตีด้วยนะครับ40 โลออกเลย อะไรกันครับเนี่ยลูกพี่เราดวงดีเกินไปหรือเปล่านะครับนี่เป็นธาตุความมืดด้วยนะdamage 9,000 เลยเอ้ยน่าสนใจนี่น่าสนใจ เราอยู่กับน้อง FC คนเดิมครับผมตอนนี้เขาบอกว่าพี่ผมจะมีตัวให้พี่ไปรีวิวต่อเลยนี่เลยแม่ยอจาก Spy X Family และก็นี่อิปโป้นี่จาก นักมวยสู่สังเวียน motherfucker น้องก็ให้ผมมาฟรีๆเลยน้องเขาบอกว่าอนาคต2ตัวนี้มันจะมีออร่าด้วยนะ ซึ่งน่าจะดีมากๆเลยก็รอติดตามกันแล้วกันว่าออร่ามันดีขนาดไหนน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปลง Random Rush อีกแล้วครับผมซึ่งเป็น Random Rush ด่านแรกนะครับที่จะได้ออฟหนวดดำ <laughs> กูก็งงเหมือนกันครั้งที่แล้วกูก็ผ่านมาได้ครั้งนี้มันก็ชิวๆอยู่แล้วปะไม่รอช้าเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่นี่เลย adventure กันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเซตอะไรไม่ต้องจัดละฮะจริงๆวันนี้เราจะทำไอเซนด้วยนะแต่ว่าไอเซนเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไว้นี่ก่อนนะครับกูอยากได้ออฟหนวดดำเห็นเขาว่าเก่งนักเก่งหนาเขาไม่ได้ด่านก็เป็นด่านของดราก้อนบอลนะฮะโอ้โหคิดถึงจังเลยนะครับแต่กูสุ่มปุ๊บกูได้คูริลินจากดราก้อนบอลเลยนี่กูดวงดีหรือเปล่าวะเนี่ยได้หัวโลดดีมาเนี่ยนะครับแหม่เห็นด่านนี้แล้วคิดถึงตอนที่เรามาทำบีลุสนะที่มาหาบีลุสกันท่านบิวอะไรเงี้ย สมัยพระเจ้าตากเขตต่อ part แรกๆเลยสมัยจอห์นนี่แบบเลเวลยัง20-30อยู่เลยแต่น้อง FC เราก็ดวงดีครับผมสุ่มได้เซเบอร์ฮะตัวนี้บอกได้เลยนะครับ part ที่แล้วใครดูมานะฮะฟาดทีขี้แทบหลุดนะครับ ถือว่าดวงดีอาจจะผ่านในตาแรกก็ได้ ด่าน2เราผ่านมาแล้วไงด่านแรกก็ชิวๆแล้วป้ามันออกมาทางเดียวเองครั้งนู้นแม่งวิ่งตั้ง 3-4 ทางเนี่ยแต่จะว่าไปแค่บอสตัวแรกกูก็ต้องเอาคุณลินมาทุบแล้วท่านผู้ชมครับ นี่ wave หนึ่งเองนะพี่ทำไมมันลำบากขนาดนี้ สุ่มตัวที่2ได้โคนันครับผมนะ ที่ไม่ใช่มาจากเรื่องโคนันแต่มาจากเรื่องนารูโตะสุ่มต่อไปก็ได้นี่เลยกันเกิลตัวนี้ดีอะท่านผู้ชมครับนี่เลยนะฮะต้องอัพตัวนี้ยาวๆเลยนะครับตอนนี้บอสนะฮะดาบีออกมาแล้วนะครับวิ่งตุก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 สุ่มไข่ไม่ได้สุ่มได้ซันจิคุงอะท่านผู้ชมครับกูโคตรงงเลยฮะ ซันจิร่างแต่งงานซะด้วย 2.5 วินะครับโจมตี800ติด burn โอเคโอเคเลย และอีกหนึ่งตัวที่กูสุ่มได้ฮะก็คือนี่เลยครับผมกินโทกินะฮะเอ้ยมันมีตัวนี้อยู่ด้วยเลยเนี่ยกูลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าเคยมีตัวนี้อยู่ด้วยจำได้ว่าสมัยก่อนแจกฟรีแต่ทำไม พี่กินโทกิกูหัวโลนอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่มีผมเลยเพ่และผมก็ได้สุดยอด meta มาครับท่านผู้ชมครับนี่เลยนะฮะโอ้ยจีนอตนะครับสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยตัวโหดมากเลยพออูริวมาเท่านั้นแหละฮะขี้แตกเลยนะครับหลุด meta ทันที <laughs> แต่ก็ดีอยู่นะครับโจมตีนัดละ100เลยนะเว้ยและผมก็ได้ตัว stun มาด้วยฮะตัวนี้จำไม่ได้มาจากเรื่องอะไร SAO หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะน่าจะมาจาก SAO แหละนะครับน่าแช่แข็งได้ตอนนี้โอเคน่าจะใช้ได้อยู่อะอาจจะผ่านก็ได้แต่แล้วความบรรลัยก็เกิดกูเพิ่งสุ่มได้ตัวดีฮะอย่างไอ้นี่เลย anti-hero ที่ติดเลือดได้แต่ว่าเลือดบอสนั้นปาไปโอ้โห2.5 ล้านแบบนี้จะไหวไหมเนี่ยพี่เฮ้ยโอ้ยไม่มีตัวหยุดอะไรใครมันได้เลยนะฮะโอ้โหตัว damage กูนะครับสูงสุดก็แบบหลักหมื่นเองนะฮะกูว่าตานี้ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดเดินเข้าฐานกูแบบเชิดเลิศไม่แคร์ใครนะฮะเรียบร้อยนะครับสมังกุ๊กกุบุกกี้เลยนะครับผมเอาไว้รุ่นยิงปืนก็เอาไม่อยู่ฮะโอ้ยเจ็บใจยิ่งนักแต่ไม่เป็นไรเรามาใหม่นะครับกูสุ่มทีแรกกูได้นี่เลยโกคูดิฟโอ้โหสมัยพระเจ้าตากเขต่อแต่ว่านะครับตาครั้งนี้เราพาอิดฟ้ามาด้วยฮะไออิดฟ้ามันสุ่มได้นี่เลยอูริวเลยเฮ้ยโอ้ยโคตรดวงดีสุ่มใหม่อีกทีอ้าวกูได้บลูกันท่านผู้ชมครับตัว stun กูมาแล้วเอ้ยใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ด่านนี้แหละกูบอกแล้วไหวชิวนะฮะผ่านแน่นอนมา3คนมีอูริวด้วยนะครับ meta เลยนะเนี่ยเอ้ยไม่ผ่านได้ไงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วและกูก็ได้สุ่มนี่เลยสุดยอด meta patch แรกนะท่านผู้ชมครับ <laughs> เอเลนเยตุสนะครับโอ้ยมาทำไมเนี่ยพี่มึงไม่มาล่างตอนโตเลยและตัวแห่งความหวังกูก็มาแล้วครับผมนี่เลยครับผมรีไวเอ็กคาเมนนะตัวนี้แน่นอนครับผมกูจะอัพเรื่อยๆเลยนะผ่านแน่ๆมีอูริวไม่พอยังมีนี่เลยรีไวเอ็กคาเมนของเรา <laughs> easy แล้วตานี้มาถึง wave ที่14 wave คู่ใจที่เราไม่ผ่านนะครับตอนนี้รีไวเอ็กคาเมนของกูก็สับยับออนไลน์เลยฮะอัพมาเกือบเต็มกันเลยทีเดียวนะครับน่ารอ stun กันก่อนนะฮะตอนนี้กูว่าถ้าจัดการตัวนี้ได้ตัวต่อไปก็ easy แล้ววะเฮ้ยมาเลยละกันไอ้น้องนี่สับยับยับแช่แข็งไปนะครับไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต แต่เอ๊มันเลี้ยวโค้งตรงกูไปปุ๊บมันยังไม่ตายเฉยเลยท่านผู้ชมครับอ้าวชิบหายไววอดเก่งคึงแล้วเฮ้ยรีวงรีไวกูเอ้าแม่งเดินฉลิวเลยกูขอเข้า control ก่อนเลยพี่ไม่ทันไหมเนี่ยโอ้แล้วมันคูณ3ด้วยไงชิบหายไววอดเลือดเหลือนิดเดียวเอ้าอยู่ๆก็ไม่ผ่านรอบสองอะไรกันครับเนี่ยแขนนี้ยังไม่สายกูกลับมาใหม่กับซาวดาซึนะโยชิวัยรุ่นรุ่นที่10แต่ครั้งนี้เราเหลือกัน2คนเพราะว่าไออิดฟ้านั้นพ่อมันเรียกไปขายตูดและตานี้แหละกูก็สุ่มได้ตัวที่สำคัญที่สุดในเกมนั่นก็คือนี่เลยโอ้ไม่ใช่เปรตนี่ no no ตัวนี้ต่างหากล่ะใช่แล้วครับผมนี่เลยอูซุยเทนเงินนั่นเองเราจะอัพตัวนี้ยาวๆนะท่านผู้ชมบอสตัวไหนเราก็ไม่หวั่นเพราะบังอูซุยเทนเงินเราสับทีเดียวนะฮะเครื่องดนตรีพังกันเลยทีเดียวเรากลับมาที่ wave ที่14อีกรอบหนึ่ง wave ที่มีปัญหากับเรามากที่สุดนะฮะมาถึงเราก็นี่เลยจัดเลยครับผมยับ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 แต่ก็บอกเลยฮะว่าเกือบไม่ผ่านเหมือนกันนะครับกูต้องเอาอูซุยเทนเงินของกูนะครับมาสับยับยับนะฮะไม่งั้นละแพ้แน่นอนโอ้ยเกือบไปแล้วนี่ขนาด wave 14ยังขนาดนี้แล้ว wave 15กูจะไหวไหมเนี่ยพี่เฮ้ยเกือบเจ้าเข้าฐานแล้วโอเคตายผ่านแล้วเว้ยแต่สิ่งที่นรกกว่านั้นก็ออกมาแล้วค่ะกับบอส2ตัวนะครับก็คือท่านบีรุตนั่นเองฮะซึ่งสามารถเสกมนได้ด้วยแถมไม่ทำให้กู stun ได้โอ้โหกูจะบ้า แบบนี้จะผ่านไหมเนี่ยท่านบีรุตเลือดไม่เยอะแต่ไอ้ฟิเซอร์เนี่ยสิแม่งเลือด 2-3 ล้านโอ้โห3 ล้านกว่ามึงพาลูกน้องมาด้วยกูจะบ้าตายอูซุยเทนินของเราฆ่าท่านบีรุสตายเรียบร้อยท่านผู้ชมครับต่อไปเหลือแค่ไอ้ฟิเซอร์หน้าโง่แล้ว ต้องผ่านแล้วละเว้ยจังหวะนี้แต่ใครจะไปรู้ว่ามันจะโชคร้ายขนาดนี้แม่งจะวิ่งเข้าฐานแต่เลือดมึงยังมี800,000อยู่เลยพี่ ไม่นะ เฮ้ยเกือบแล้วมันเกือบตายแล้วเหลือ600,000แล้วตอนนี้เรา stun เรียบร้อยท่านผู้ชมครับอยู่ในมันวิ่งก่อนพี่ไอ้หนุ่มอยู่ในมันวิ่งหนุ่มโอ้โห500,000 400,000ไม่น่ารอดฮะโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย300,000แล้ว ท้อแท้เลยเอาไว้ part หน้าแล้วกันได้ออปเปรตดีกูจะบ้าตายจ้างแม่มาแล้วกันนะครับไปทำไอเซนกันดีกว่าตอนนี้ผมมีไอเซนนะครับเวอร์ชั่นเขาเรียกอะไร5ดาวแล้วนะครับซึ่งวิธีการเล่นก็เล่นด่านนี้แหละครับผมนะก็ลงไปเรื่อยๆนะครับนะประมาณสัก10ชั่วโมงอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็เอามาแลกไอเซน5ดาวตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะเอาจริงตัวนี้สำหรับคนว่างจริงนะท่านผู้ชมครับนะก็จะได้ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่านะครับเรามี3ตัวที่ต้องรีวิวใช่ไหมเนี่ยลงด่านไอเซนกันนะท่านผู้ชมครับมาถึงวางแม่ยอก่อนเลยฮะแม่ยอของเราก็กระโดดเตะคนได้นะครับแต่กูขอวางไอคิดก่อนนะฮะกันตายนะครับ slow ไปก่อนหนึ่งทีน้อง damage แม่ยอเริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 เลยนะเราก็อัปเกรดต่อไปเลยครับผมนะนี่เลย damage 5,000 ต่อไปเป็นท่าโชตะนะครับนะก็จะเรียกผัวออกมาได้ใช่ไหมซึ่งผัวของเขาก็สามารถลากหัวคมๆนะฮะมอนแถวนี้ได้นะครับโดยลากทีละหมื่นนะโอ้โหยิ่งกว่า Free Fire นะครับกูบอกเลย นี่เลยนะฮะแล้วอัพต่อไปเลยครับผมตอนนี้ damage ขึ้น 40,000 กันแล้วนะเดี๋ยวมาดูมันทำอะไรนะครับแต่ตอนนี้หลังกูจะหลุดแล้วหลาหลุดแล้วหลาพี่ชายใครก็ได้เอาอุทีอุทีนะยังเพิ่งเล่นโอเคอู้อู้เอ้ยแม่ยอของเรานะฮะตอนนี้กลายเป็นร่างใสเอือสมิงนะครับ <laughs> แม่สาวนะครับนักฆ่าแล้วนะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับนี่เลยไล่ฟันไล่แทงคนนะครับน้ำแม็กเรียบร้อยนี่แหละฮะคือแม่ยอต่อไปครับผมอิปโป้กันดีกว่าครับมาถึงพี่แกสร้างสนามมวยต่อยกับคนแถวนี้ก่อนเลยท่านผู้ชมครับ damage ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะตัวนี้นะครับนะ หลักมงหลักหมื่นเองนะครับต่อไปครับผมนะโรสไทม์เอ้ยทำอะไรอะ damage 18,000นะท่านผู้ชมครับเหม็นทำเปลี่ยนอะไรเลยกูเห็นมันยืนเฉยๆ <laughs> เฮ้ยมึงมีแอนิเมชันมั้ยเนี่ยโอเคอ๋อไล่สนามมวยกันมาแล้วก็ไล่ต่อยไล่ต่อยอย่างเงี้ยเหรอมันเป็นตัว buff หรือเปล่าเป็นตัวอะไร damage จริงหรือเปล่าวะเนี่ย damage 31,000 เองต่อไปก็ถึงเวลาลูกพี่ไอเซนครับผมนะค่าวาง500นะครับ damage 4,500 เลยนะพี่เฮ้ยตึงเกินไปหรือเปล่าพี่ชายไหนก็รอดูที่ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคมาถึงแกซัดพลังนะครับสีส้มๆเฮ้ยไม่ใช่สีชมพูออกไป damage 20,000ครับผมเดี๋ยวมาดูกันถ้าแกตึงหรือเปล่าอู้พลังสีฟ้าและตอนนี้ damage 70,000นะฮะอู้ up ต่อไป damage 170,000นะครับแล้วก็มีท่าไฮบริดด้วยนะฮะอู้อู้เป็นท่ามิติอะไรสักอย่างหนึ่งนะโคตรเท่ดูดิเฮ้ยเอฟเฟกต์สวยแล้วก็อู้ขังโกงดำประเด็นเลยกูไม่เคยดูบีดด้วยนะท่านผู้ชมครับโอเคเราจะลงไอเซนยาวๆนะครับเพื่อเก็บเขาเรียกอะไรโทเค็นนะฮะก็เฉลี่ยแล้วประมาณสัก8 ถึง 10 ชั่วโมงนะ ยาวๆไปครับผม กว่าจะแก่แล้วก็ได้นะครับประมาณ8 ปีนะกว่าจะทำเสร็จนะครับก็รอกันไปยาวๆเลยละกันเด้อนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยละกันนะถ้าให้มึงดูก็คลิปนี้อาจจะยาวประมาณสัก8 ชั่วโมงนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีใครดูหรือเปล่าสวัสดีครับหลานๆจอห์นดี้มาแล้วและจอห์นดี้ก็เก็บโทเค็นครบแล้ว <laughs> กว่าจะครบนะ65 อันนะครับนี่เลย6 ดาวใช้แค่20 อันเองเป็นไอเซนล่างมีปีกโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปรีวิวกันจริงๆเราสามารถ อีโวต่อได้เลยนะเป็น7 ดาวแต่ว่าเอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> ขอผ่านไปรีวิวก่อนเด้อค่าวางไอเซนอยู่ที่550ครับผม damage ก็ว่า 1,500 เลยนะเวล1เลยนะไหนดูดิถ้าตึงหรือเปล่าเปิดเอฟเฟกต์เรียบร้อย อ้าวพี่นิ่งกิบเลยไม่เห็นทำเปลี่ยนเลยเอ้ยอัปเกรดไปดิ <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้ยทำไมมันนิ่งเงียบเลยวะไอเซนเพื่อนมึงตื่นยังเนี่ยเอ้ยโอเค damage 58,000มีท่าใหม่ด้วยฮะท่านผู้ชมครับนะไหนดูที่ท่าใหม่ เกม bug หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยเกมฮัลโหล มึงได้ใส่แอนิเมชันในตัวนี้ปะเนี่ยโอเค up ต่อไปครับผมนะกู up ยาวๆเลยตอนนี้นะครับ damage เป็นแสนเป็นล้านแล้วนะครับ <laughs> อะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย damage 1,800,000ครับผมนะแต่มันก็หันหน้าตามอยู่นะเฮ้ยแปลกๆว่ะเฮ้ยทำไมมันไม่ทำอะไรเลยเกม bug หรือเปล่าผมสงสัยก็เลยไปเปิดคลิป PC ดูฮะท่านผู้ชมครับก็เหมือนกันเลยฮะคือมันไม่มีแอนิเมชันนะตัวนี้เนี่ยแต่มัน damage มันขึ้นนะท่านผู้ชมนะกูก็งงเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณคลิป PC ด้วยละกันที่ทำให้กูกระจ่างและก่อนที่เราจะอัปเกรดนะครับไอเซนเป็น7ดาวนะฮะขออนุญาตฝาก map อนิเมะดีไซน์ก่อนละกันนะครับฟู Map สำหรับคนชอบแต่งตัวเป็นตัวละครอานิเมะไปเล่น map อื่น ภายใน map ก็จะมีตัวละครต่างๆ มากมายหลายอนิเมะหลายโซนหลายเรื่องมากๆเลยนะครับสามารถกดปุ่มเขียวๆนะฮะว่าไปตามโซนต่างๆ หรือว่า search เป็น character ก็ได้นะฮะเราจะไปโซน beach แล้วก็คลิกไปเลยครับผมมันก็จะ warp มาโซน beach นะนี่เลยนะครับมีหมดเลยนะไอเซนอะไรที่เราจะทำเนี่ย มีหมดนะครับครบจบใน map เดียวไม่ต้องไปนั่งหาของเอง map เราหาของไว้ให้หมดแล้วกด try on นะทดลองใส่ดูก่อนได้ด้วยนะครับว่าเท่หรือเปล่า ถ้าถูกใจก็ซื้อภายใน map ได้เลยฮะของทุกชิ้นที่ซื้อภายใน map นี้เอาไปเล่น map อื่นได้เลยทันทีนะจ๊ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ map Anime Design นะครับลิงก์ map อยู่ด้านล่างเลยเด้อและภารกิจอันยาวนานของกูก็จะเสร็จสิ้นสักทีฮะกับไอเซนครับผม7ดาวมาแล้วร่างปีศาจตึงๆโอ้โห7ดาวตัวที่เท่าไหร่ของกูแล้วเนี่ยตัวที่4แล้วใช่ไหมเนี่ย ตัวที่5แล้วดิว้าว และดูออร่าครับผมมันมีออร่าด้วยเนี่ยตัวเดียวนะครับดูว้าวตอนนี้กลายเป็นปีศาจแล้วนะครับนะวัยรุ่นโซโซไซตี้แถมค่าวางของตัวนี้แค่500เองครับผมแต่ damage มึงตึงเหลือเกินนะโอ้โหเป็นหมื่นเลยนะเฮ้ยทำไมค่าวางถูกจังเลยอัปเกรดออกไปเป็น damage 34,000ครับผมต่อไปครับผมก็จะเปลี่ยนท่าฮะนี่ยิงพลังขึ้นเต่า Final Flash นะครับ damage 82,000ก็เลยทีเดียวนะฮะโอเคท่าต่อไปก็จะมี movement ด้วยเลย อะไรกันครับเนี่ยเห็นเขาบอกตัวนี้มันตึงมากเลยนะมีน้องเชียร์ให้ผมทำเยอะเลยนะฮะนี่มันมีปุ่มให้กดด้วยมันคืออะไรวะเดี๋ยวกูลองกดดูดีกว่าพอกดไปมันก็มีปุ่มกลางหน้าจอให้เรากดนะฮะแล้วมอนก็จะเดินถอยหลังหรือเป็นการ reverse นั่นเองนะผู้ชมครับเฮ้ยโอ้โหตัวนี้มันโกงตรงนี้นี่เองกูว่าละทำไมน้องๆเชียร์ให้ผมทำไอเซนอ๋อ ลงดันนี่ก็ง่ายเลยเด้นะครับกูก็ว่าทำไมเขาต้องเอาตัวนี้ไปลงกันเต็มเลยนะฮะมัน <laughs> สามารถทำให้มอนถอยหลังได้เองกูเลยยังชอบตอนนี้เริ่มใช้เงินอัพโคตรเยอะแล้วท่านผู้ชมครับแต่ว่านะฮะเห็นได้ข่าวว่ายังมีท่าอีกนะ movement เนี่ยยังมีอีกนะครับเราก็อัพขั้นสุดท้ายเลยไหมเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับผม damage โคตรตึงนะแถมยังมีท่า movement อย่างย้อนเวลาได้นี่มันเทพไปเลยที่ว่าอะไรมันจะตึงขนาดนั้นครับพี่ อันที่สองนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ลองกดดูแล้วกันพอกดไปปุ๊บนะฮะมีลูกน้องวิ่งออกมาจากฐานครับผมนะซึ่งเหมือนจะเป็นการก๊อปปี้มอนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจฮะใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยละกันนะครับซึ่งแม่งก็มีหลายตัวเหลือเกิน <laughs> โคตรเทพนะก๊อปปี้บอสได้ก๊อปปี้มอนได้เฮ้ยเจ๋งเกินไปหรือเปล่าไอเซนนายโอ้โหโนหนึ่งไปเลยเนี่ยโอ้พลังโคตรหมาเทพก็ประมาณนี้ฮะสำหรับไอเซน7ดาวนะครับ part ต่อไปก็อาจจะเป็นคูลเลอร์แล้วนะท่านผู้ชมนะก็รอติดตามกันนะครับและ All Star มันจะอัปเดตแล้วด้วยเร็วๆนี้นะฝากกันด้วยละกันนะมาแนะนำกันได้ว่าพี่ควรมีตัวนั้นตัวนี้นะครับนะคอมเมนต์กันได้เลยยืมตอบคำถามกันด้วยนะครับชิงรางวัล 1,000 Robux เลยนะโอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊ก
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป